สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battles ครับ ซึ่งวันนี้เป็นคิวของน้อง Pyromancer เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมคือผมมีสายอยู่ในใจแหละแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อของได้ไหมนะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะปึ๊บอืม เอาลูกไฟมา เอาไอ้นี้มาปุ๊บ reroll หนึ่งทีแล้วก็ได้ อันนี้มา อืมขอ reroll อีกหนึ่งทีได้มีดมาฮะ คือตัว Pyromancer เนี่ยมันมีอยู่สองสายเนาะสายที่ เอ้ยมันมีอยู่สองแบบนั่นคือการสร้าง heat ขึ้นมา สร้าง heat อันนี้ก็สร้าง heat แต่มันก็จะมีอาวุธบางตัวที่ใช้ heat ในการโจมตีนะฮะถ้าสมมุติเราเล่น Phoenix เนี่ย เราไม่สมควรที่จะเอาอาวุธที่ต้องใช้ heat มาโจมตีเนาะไอเนี้ยใช้ heat ในการเพิ่ม damage นะครับมันก็เลยเหมาะกับสาย constant นะ แต่ถ้าสมมุติเราต้องเพิ่มค่า heat เรื่อยๆเนี่ย เน้นไปพวกสาย regen น่าจะง่ายกว่าเนาะ โอเคแต่ก็อยากได้อยู่อยากได้อยู่นะ damage สองห้านะ เออถ้าสมมุติผมขายเนี่ย ขายสองบาทนะขาย <laughs> ไม่รวมนะผมยังไม่รวมนะครับเอ้ยได้อันนี้มาอีกครับ Burning Coal แต่มันตีช้ากว่านี้ต้องยอมรับนะมันตีช้ากว่าแต่ damage มันแรงกว่าดาบเมื่อกี้นะ ผมมาใช้แก้ขัดเฉยๆนะ ซึ่งตอนที่ผมเล่นทุกทุกครั้งที่ผมเล่น Pyrolancer เนี่ยผมมีปัญหาเรื่องช่องไม่พอ ช่องมันน้อย <laughs> ช่องมันน้อยมากฮะ แล้วทีนี้เวลาจะเติมของใส่ของเนี่ยมันค่อนข้างยากนะปุ๊บโอ้โห damage สามเลย สามหน่วยแต่เรามี regen นะ regen สองแล้วก็มีค่า heat ขึ้นมาสามหน่วย สามหน่วยเนี่ยแหละ <laughs> โอ้ยโดนโดนคลีเข้าไปมี heal ขึ้นมา กว่าจะแทงได้ง้างเข้าไปแทงเข้าไปปุ๊บโดนศูนย์ <laughs> สาม heal ขึ้นมาห้าโดนโดนก้อนหินขว้างหัวตาย <laughs> เออตายละ คิดถูกคิดผิดเนี่ย เอากระเทียมมาฮะ กระเทียมมาเอาเอาดินมา เอานี้มาปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ไปกันต่อฮะ อดทนนิดนึง เดี๋ยวไปแกล้งฮะ โอ้ยเขามีเกราะฮะมีเกราะสะท้อน เอ้ยเฮ้ยแต่เลือดเราเยอะมากเลยนะ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทีละสี่หน่วยนะ ไฟสี่เนี่ยสี่ห้ายี่สิบครับขึ้นมาสองหน่วยเอาถูกละ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะ ปึ๊บโหลดช้าๆครับเราได้มานาขึ้นมา ปุ๊บมีห้า heat ห้า heat ก็ห้านี้แหละ แต่ไอ้ลูกไฟเนี่ย Burning Coal เนี่ยมันบอกมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะได้หก damage แล้วก็ได้ได้หนึ่งลูกไฟมาซึ่งน้อยมากๆเฮ้ยแทงไม่เข้า <laughs> ฟาทีครับ ฟาทีแข่งกันเนี่ยผมว่าฟาทีมาชนะฟาทีเนี่ยแหละเพราะ damage ผมไม่มี โอ้โหตายละโหลดขึ้นแทงโอ้โหโดนเมทัลเลตแล้วแทงไม่เข้า อือหือ อ่ะฟาทีแข่งกันนะอ่ะโอเค โดนไปเจ็ด อืม เอาไงดี เอามีดนี้ออกฮะ ขาย ขายดีกว่า ขายปุ๊บเอาไม้กวาดมาแทน <laughs> ไม้กวาดมาแทน เอ้ย ติดมือ เอานี้มา เอากล้วยมา กล้วย แล้วต่อตังหมดแล้ว เอาอันนี้ปุ๊บ อันนี้ไว้นี่ นี่ไว้นี่ฮะ แล้วบลูเบอร์รี่ไว้นี่ นี่ อันนี้ไว้นี่ฮะ แล้วก็นี่ไว้นี่ แล้วก็อันนี้ไว้ตรง ถ้าสมมุติผมวางไว้ช่องเปล่าๆ มันจะได้ ทุกๆห้าวิจะได้สอง heat แล้วก็ลบ debuff ด้วยนะ สามหน่วย เอ้ย ดีนี่ อืม เปลี่ยนดาบครับ ใช้ไม้กวาดดีกว่า ไม้กวาดผม damage สองถึงสี่หน่วยฮะ โจมตีทุก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า อืม ตีไม่เข้าด้วย ไม้กวาด ตายละ โดนไปสี่ หก สี่ สี่ หก สอง โอ้ย เขาตีทีละแปดอะ คิดผิดคิดถูกเนี่ย ขายดาบทิ้งแต่แรก <laughs> นี่โชคดีที่เลือดเยอะเฉยๆนะ ค่า heat ขึ้นมาเรื่อย ของเขาก็เล่นไพโรเลนเซอร์ฮะ แป๊บ เฮ้ย ของเขา stamina หมดฮะ ปุ๊บ fatigue แล้ว fatigue แข่งกัน <laughs> fatigue แข่งกันนะ สี่ ห้า เอา เฮ้ย ยี่สิบเจ็ด พอ เขาเขาโดน โดน เอ้ย damage เขามาพร้อมกันนะ ปุ๊บ โอเค โอ้ย กว่าจะตายแต่ละ อืม สับปะรดมาแล้วฮะ สับปะรดมาแล้ว เนี่ย ของที่อยากได้เลย ดีโลหนึ่งที เอ้า ซื้อสับปะรดทีของตังตังหมดเลย อืม ถ้าผมขาย อันนี้ ขายนี้ อ่ะ ได้ช่องฟรีมาหนึ่งอัน ไม่ช่องฟรีดิ เอาอันนี้มาวางนี่ เอาไม้กวาดวางนี่ฮะ นี่วางนี่ ปึ๊บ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  ได้สามช่องเนาะ ถามว่าผมเอาสับปะรดมาทำไม มันจำเป็นต่อสายที่ผมจะเล่นนะฮะ จำเป็นมาก แล้วผมต้องได้สับปะรดอย่างน้อยสองลูกด้วยนะ สองลูก แส้ไฟ อ่า เนี่ยสายแส้ไฟสับปะรดนะฮะ เพราะว่าแส้ไฟเนี่ยเขาต้องใช้หนามในการเพิ่มค่า heat นะฮะ แล้วต้องมีสองกูเบิร์กด้วยนะ อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเล่นสาย Crusader ตอนนี้เลือดผมมีมากกว่าเขาเกือบสี่สิบนะ มีการสร้างโล่จากกระเทียม อันนี้เขามี debuff นะ จาก Rainbow Bridge แบบตา ตาโล <laughs> ตาลุง แต่ตอนนี้เราจะเสียเปรียบเพราะว่าเขามีพิษนะ เขามีพิษ แต่เรามีหนามอะ มีหนามครับ มีหนามสะท้อน damage เจ็ดนะ แต่เขาไม่ได้โจมตีกายภาพฮะ ไม่รู้จะสะท้อน <laughs> เอ้ย เอ้ย Burning Coal ฮะ มาอีกแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่มาหมู อื พลิกฮะ จำเป็นต้องมี ดึงมาก่อน ปุ๊บ รีโลหนึ่งที กรูเบิร์กมาแล้วครับ กรูเบิร์กแล้วมีช่อง มีช่อง ใส่นี่ ใส่นี่ อันนี้ไป ขยับไป ขยับไปอีก เอ่อ อันนี้มาวางนี่ แล้วก็ใส่พริกเข้าไป โอเค กูเบิร์กมาเดี๋ยวมารวมกับพริกนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้ ไปในทางที่ดีฮะ ไปในทางที่ดี เดี๋ยวมีแส้มีอะไรมาก็โอเคนะ นี่แส้มา <laughs> ของฝ่ายตรงข้าม เลือดผมมากกว่าเขา สามสิบหก หน่วยฮะ เฮ้ย เขามีหนามครับ เขามีการสร้างหนาม หนามสาม แต่เราดีเจนสามเหมือนกัน แต่ค่าฮีทของเราเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นมาสิบหน่วย สิบหน่วยแล้ว ต้องรอเนี่ยมัน ตอนนี้ไอเทมผมที่สามารถสร้างฮีทได้ก็จะมีแค่ พริกกับไอ้นี่ฮะ สิบเอ็ด สิบสอง ปึ๊บ ปึ๊บ ยิ่งฮีทมากขึ้นเราจะโจมตีได้ไวขึ้นนะ โจมตีได้ไวขึ้น ไวขึ้น ทุกชิ้นเลยนะครับ สี่สิบ น่าจะชนะนะ ของเขาก็สร้างหนามมาเรื่อยๆ เราก็มีหนามเหมือนกันนะ หนามเก้าแล้ว แต่ เขาไม่ใช่การโจมตีกายภาพไง เขาโดนหนามปะ โอเค ดึงกูเบิร์กมาฮะ ดึงกูเบิร์กมา แล้วก็ เออ ไม่มีช่องฮะ เอาไงดี อืม เอาวางไปก่อนแล้วกัน วางไปก่อน เอาหมูออกฮะ หมูออก ใส่นี่ ใส่นี่เข้าไป แล้วก็ ชุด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  ดี ขอช่อง อืม มีพริกอีกอันหนึ่งฮะ ล็อกพริกไว้เนาะ ขายไปเลยครับ ลูกหมู แล้วก็ซื้อพริกมา แล้วก็ ต่อต่อต่อ ไปกันต่อฮะ อืม ร้อยสิบสามครับ ของเขามีอาวุธ อุ้ย เอ็กคาลิเบอร์ ฮะ เอ็กคาลิเบอร์ มันจะทำให้ของทุกอย่างของเขาเนี่ย trigger ไวขึ้นนะ อืม แต่เรามีค่า heat แต่เราตอนนี้เสียเปรียบมากครับ เสียเปรียบ กูเบิร์กเด้งขึ้นมา โอเค เด้งขึ้นมา แต่ไม่น่าจะสู้ได้นะเกมนี้ ไม่น่าจะสู้ได้ฮะ เห็นไหม โอ้โห โดน โดนไปทีสิบเก้า เก้า นี่เราฮิวไม่ทันนะ เนี่ย เรียบร้อย อือหือ เฮ้ย แซ่มาแล้วฮะ เฮ้ย ตานี้ถือว่าค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดี เออ อันนี้ขายไปก่อน แล้วก็นี้มา แล้วก็ล็อกกูเบิร์กไว้ครับ เดี๋ยวผมขอจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะ โอเค คิดว่าน่าจะ <laughs> น่าจะประมาณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเอากูเบิร์ดมาอีกตัวนึงนะ รวมแส้ปุ๊บ หาสับปะรดอีกลูกนึง ผมคิดว่าน่าจะ work แล้วนะสำหรับสายนี้ ถ้าจะให้ดีก็ต้องมี Phoenix อีกตัวนะ <laughs> นี่ ตอนนี้มีการสร้างหนามเรื่อยๆนะครับ ไอ้ที่ผมบอกว่าต้องสับปะรดสองลูกอะ เพราะว่า แส้โจมตีไวกว่าสับปะรดนะฮะ สับปะรดเรา regen สองจุดสามสาม นะฮะ แต่แส้เราโจมตี หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติ แส้โจมตีได้ไวกว่าหนามเราจะไม่มี เออ มีไม่พอใช้นะฮะ มันก็เลยต้องมีสับปะรดสองลูกเนาะ ตอนนี้เลือด เลือดเรามีมากกว่าครับ แต่เรายังเจาะเกาะทางฝั่งเรนเจอร์ไม่ได้เนาะ นี่เนี่ยฟาดไปสิบเก้า ฟาดเข้าไปยี่สิบสอง ปึ๊บ ตอนนี้หนามเราสิบเก้าแล้ว สิบเก้า ฮิตยี่สิบสามแล้ว ยี่สิบหก โอเค แล้วก็เอา Crusader มาฮะ Crusader ลดราคาพอดีเลย ปึ๊บ นี่วางท่านี้ แล้วก็ Crusader วางท่านี้ เดี๋ยวนะ Crusader วาง ถ้าวางตรง อืม อันนี้อันนี้ก็ลงดี แล้วก็เอานี้ไว้ตรงอันนี้มันจะลดไป แล้วก็เอานี้นี่ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับ แล้วก็ ปึ๊บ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  โอเค ไปกันต่อฮะ ดิงดิง <coughs> อยากได้สับปะรดอีกลูกอะ <laughs> เนี่ยครับ ช่องผมมันไม่พอนะ ถ้าผมซื้อ Phoenix มาอีกตัวหนึ่งเนี่ย หมดเลยนะ จบข่าวเลยนะฮะ ไอ้ Flame Whip เนี่ย โซ่ไฟเนี่ย เขาจะใช้หนามนะครับ ต่างจากไอ้ ไอ้แส้ธรรมดานะ แส้ธรรมดาคือเมื่อโจมตีเราจะ สร้างหนามขึ้นมาใช่ไหม แต่เนี้ยต้องใช้หนามนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องใช้สับปะรดนะ ในการสร้างหนามขึ้นมา เมื่อสร้างหนามขึ้นมาปุ๊บ เขาบอกว่ามันจะได้ฮิตเพิ่มขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหม ฮิตผมขึ้น ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ฮิตห้าสิบสี่ละ ได้ฮิตครั้งละสี่เลยนะ แล้วก็มี damage แปดออกไปด้วยนะครับ ปึ๊บ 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 เจ็ดสิบแล้วฮะ ตอนนี้ เจ็ดสิบ ถามว่าค่าฮิตเยอะเนี่ย มันมีผลกับอะไรบ้าง มีผลเยอะมากเลยนะ ปึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้เอาไงต่อ อันนี้เอาไงต่อ นี้ครับ หลบ ปึ๊บ แล้วก็ นี้ แล้วก็ใส่นี้ แล้วก็นี้แล้ว อืม อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ไป ไปกันต่อฮะ อยากได้สับปะรดอ่ะ สับปะรดยังไม่ออกมาเลย อันนี้ก็แซ่นะครับ <laughs> นี่ฟาดไปครับ damage หกแล้ว ฟาดไป damage แปด <laughs> แรงมาก ฟาดไปสิบเจ็ดแล้วครับ ห้า สิบหก สิบสาม ปุ๊บ ตอนนี้ค่า heat ผมขึ้น สามสิบสี่ แล้ว แต่เราโดน stun นะ โดน stun จากสนับมือ แต่เขาไม่มีมีดนะ ไม่มีมีด เพราะฉะนั้น stun เฉยๆ ไม่ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ปุ๊บ ตอนนี้เราได้เปรียบครับ เลือดเรามีเยอะกว่า ตอนนี้ค่า heat เราห้าสิบแล้วนะ นี่ไง เราฟัน ปุ๊บ ตอนนี้เราตีเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น มี regen อีกสิบหกฮะ เราตีเร็วขึ้น แต่ stamina เราไม่พอใช้ฮะ stamina เราไม่ได้เร็วขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีกล้วยฮะ <laughs> ต้องมีกล้วยในการช่วยกันรี regen อะ โอเค ได้อยู่ สับปะรดอีกลูกหนึ่งมาแล้ว นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ แล้วก็อะไร เอ้ย ของตัว ตัวนี้ฮะ ของดีนะ แต่เราต้องมีอะไร ต้องมี mana อยู่ สามสิบ นะครับ ซึ่งเราผลิต mana ไม่ทันนะ สำหรับเกมนี้นะฮะ สำหรับเกมนี้ ตอนนี้อาวุธเรามีแค่อย่างเดียว reload หนึ่งที มีก้อนหิน ก้อนหิน โอเค มีเท่านี้ไปเท่านี้ก่อนฮะ เก็บตังค์สามบาทไว้เนาะ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนว่า เราสร้างหนามทันไหมนะ ปุ๊บ มีฮีทเริ่มต้นสิบครับ หนามสร้างมา ปุ๊บ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สองหน่วย หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย ปุ๊บ สแต็กขึ้นมา สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เอ้ย ทันใช้ ทันใช้ เนี่ยเขาเรียกทันใช้ฮะ แล้ว damage เราสู้ไหวฮะ เนี่ยดูแต่หนามแล้ว <laughs> ดูแต่หนามฮะ มีกล้วยมาหยิบกล้วยมาก่อนฮะ แล้วก็ reload หนึ่งที แล้วมีช่องมาอีกหนึ่งช่อง เอิ่ม ช่องมันไม่พอใช้อะเราอะ อันนี้ต้องใช้ ใช้ buff เยอะมากนะครับ ในการปลุกเสกนะ เออ อันนี้ปุ๊บ โอ้ช่องมีแค่นี้เหรอ คืออยากได้ช่องเยอะกว่านี้ แล้วก็สับปะรดอีกหนึ่งลูก สับปะรดเราพอแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติเรามาใช้เยอะไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้น สับปะรดมันใช้สามช่องนะ เนี่ยสามช่องยาวๆเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ มันก็วางได้แค่ลูกเดียวเหมือนเดิมฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ มีสายดาบใหญ่ครับ สายดาบใหญ่ยังไม่ได้ craft มาดีนะ ยังไม่ได้ craft แต่ยังพอมีสิทธิ์ที่จะสู้ได้นะ เพราะ damage มันแรงมากนะฮะ ตัวนี้ต้องใช้ regen สิบ regen เจ็ดนะ ตอนนี้ขึ้นสามแล้วครับ ในการเพิ่ม max max เลือดเนาะ แต่เรามีลบครับ ลบ buff ลบ buff ถ้าไม่ลบปุ๊บเลือดเขาจะเพิ่มขึ้นอีกเก้าสิบนะ ปุ๊บ stamina หมดฮะ heat เราแปดสิบแล้ว heat แปดสิบแล้ว ปึ๊บ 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 ร้อยแล้วฮะ ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็นร้อยแล้ว ปึ๊บ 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 stamina ไม่ทันครับ ผมต้อง <laughs> ผมต้องเพิ่มช่องใส่กล้วย <laughs> เอ้ย ของ ของอยากได้นะเนี่ย ของอยากได้ฮะ เอามาแล้วก็ โอ้ ตังเกลี้ยงครับ ของอยากได้ต้องเอาไปไว้ตรงไหน อืม เอามาไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม ปึ๊บ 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 เออ เอามาไว้ตรงนี้ไม่ได้ เหลือแค่ที่นี่ฮะ เหลือแค่ที่นี่ปุ๊บ วางตรงนี้ แล้วก็ reroll เล่นหนึ่งที โอ้ย มีช่องอ่ะ มี phoenix ด้วยครับ แต่เราไม่มีช่องเล่นนะ ตอนนี้ก็เต็มหมดแล้วครับ มันต้องมีอย่างน้อยๆอีกสักสองไอเนี้ยแปดช่องแถวๆเนี้ย ปุ๊บ damage สิบครับ ปุ๊บ damage สิบแปด เราติดพิษด้วยนะฮะ ติดพิษปุ๊บ โอ้โห ติด ติดสารพัดเลย อ่ะ เก้าละ ปุ๊บ สิบ สิบสามอ่ะ แต่ heat เราห้าสิบสี่ หกสิบแล้วอ่ะ มีการ regen แปด ขึ้นสิบ ขึ้นสิบเอ็ด สิบสามอ่ะ regen แข่งกับ กับไอติดพิษเลยนะเนี่ย regen แข่งกันเลยฮะ โอเค เอ้ย ได้อยู่ heat ขึ้นเป็นร้อยเลยนะ โอเค เฮ้ย ครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรก ครั้งแรก ชุบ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  กล้วย อืม หยิบมาก่อนนะ กล้วย หยิบมาก่อน ปุ๊บ reroll หนึ่งที ได้ช่องมาอีกหนึ่งช่องฮะ อันนี้ก็ อุ้ย ลดราคา อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เนี่ย ถ้าสมมติผมขยับอันนี้อีกหนึ่งช่องเนาะ ใส่กล้วยไปอีกหนึ่งลูกฮะ ไหวปะเนี่ย ไหวไหม ไหวไหม อันนี้ก็อยากได้นะครับ อยากได้เพราะว่า ล็อกไว้ก่อน อยาก อยากได้ก็เอามา อืม reroll อีกหนึ่งที โอ้ย ได้ช่องห้า เอาขายไปสองช่องครับ เนี่ย แส้นี้สร้างหนาม แส้นี้ใช้หนามในการสร้าง damage เอ้ย สร้าง heat นะฮะ ถ้าสมมุติมันไม่เปลือง stamina มากนะครับ ผมจะเล่นสายแส้คู่นะ แต่ทีเนี้ยมันเปลือง stamina มากนะครับ ปึ๊บ ถ้าสมมุติผมวางนี่ วางกล้วยได้ตรงนี้ อันนี้วางได้ อันนี้วางได้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตอนนี้ผมซื้อตะบี้ตะบันแล้ว potion ผมก็ไม่เอา เอ้ย ไม่ได้ซื้อมาแล้ว ผมใช้ potion belt นะฮะ potion belt นี่เนาะ โอเค ไปกันต่อฮะ อือฮึ โอเค เขาเจอ อันนี้เขาจะมาล้าง debuff เราปะ เอ้ย สะท้อน debuff เราฮะ แต่เราไม่มี debuff ไง ไม่มี debuff นะ เพราะไอ้หนาม หนามนี่น่าเป็น buff เนาะ เพราะว่านี่ heat เพิ่มทีละสี่ครับ ทีละสี่ เร็ว และเร็วขึ้น และเร็วขึ้นครับ Empower ก็ขึ้น สี่สิบแปด ครับ มีการ regen เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็เร็วขึ้นเรื่อยๆครับ หกสิบหก เจ็ดสิบสอง แล้ว ตีแข่งกันเมื่อไหร่เราอะ damage เราไม่ ไม่จัดจ้านนะ แต่เราตีไวขึ้นเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ stamina เราไม่มีปัญหาแล้วเนาะ อืม หยิบมา reroll หนึ่งที โอ้โห potion belt อีกอะ เอ่อ potion belt วางนี่ วางนี่ แล้วก็วางนี่ อันนี้วางนี่ฮะ แล้วก็เอา นี้วางนี่ นี่ <laughs> แล้วนี่ <laughs> ตายแล้ว แย่งช่องเขา เอ่อ เอานี้วางนี่ฮะ แล้วก็นี้วางนี่ วางนี่ กล้วยหันทางนี้ฮะ ปึ๊บ ได้สี่ดาว โอเค อันนี้วางนี่ฮะ แล้วก็ อันนี้ใส่นี่ไป ปึ๊บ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  อืม สับปะรดเราพอแล้ว regen เอช พี เอ้ย regen stamina เราก็พอแล้วนะ เท่าที่ดู มีตังค์หนึ่งบาท เอา reroll เล่นหนึ่งที ปึ๊บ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  ไม่มีอะไร ไปกันต่อฮะ อือฮึ โอเค heat เรามากกว่า มี heat heat เดียวๆเลยดูดิ ปุ๊บ หนามแรกมา แซ่ฟาดไป ปุ๊บ หนามแรกมาขึ้น ยี่สิบสี่ heat เรา ยี่สิบแปด แต่ตอนนี้เราเลือดเราลดฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้เราบวก Max เอช พี ขึ้นมาแล้วอย่างละ เก้าสิบ หน่วยนะนะ เลือดเป็น สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบหก มี regen สิบสอง ครับ heat เขาก็พยายามที่จะแซงมาแต่ heat เรามากกว่าฮะ เราก็มี Empower ด้วย แล้วมีการ cri ร้อย อ๋อ ตัวนี้ damage หนึ่งร้อย ฮะ เขาสร้างมา แต่ตอนนี้ heat เรา ร้อยสามสิบสี่ สี่สิบสี่ โอ้โห นี่มันแข่งกัน heat ชัดๆ แต่เรา stamina เรามันพอใช้แล้วไง เรามีกล้วยสามลูกเราพอใช้แล้ว ของเขาไม่พอใช้นะ นี่ลองดูเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ นี่ drain ศูนย์จุดสาม stamina อ้าว เขาขโมย stamina เราด้วยอ่ะ นี่ฮะ flame out of stamina flame whip นี่เห็นไหม เขา stamina เขาไม่มีใช้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ miss attack โจมตีพลาดเราด้วย อือฮึ เนี่ยมีขโมย stamina ผมเฉย เนี่ย spiky shield เห็นปะ remove ศูนย์สาม stamina from ศัตรูเนี่ย โอเค ไปกันต่อฮะ เหลืออีกสี่ wave มั้ง ตึ๊ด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 โอเค ซื้อมาใส่โลด แล้วก็อันนี้มา ซื้อมาได้เกาะครับ ซื้อมาได้เกาะ ใส่เข้าไปก่อน เสร็จปุ๊บ อันนี้ปลุกเสกไม่มีช่องใส่แล้วฮะ reroll หนึ่งที แล้วก็มีน้ำยา stamina ครับ reroll อีกหนึ่งที มีช่องมา ช่องมาปุ๊บก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปถามว่ามาเรียงไหมผมก็ไม่เรียงแล้วเนาะ ไม่เรียงแล้วครับมีปุ๊บ reroll หนึ่งทีตึ๊ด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 อ้าว reroll เล่นอีกหนึ่งทีก็ไม่มีอะไรแล้วฮะตอนนี้ช่องผมเต็มแล้วนะ นอกจากผมจะได้ Phoenix มานะครับผมก็จะไม่ซื้ออะไรแล้วนะ คิดว่าน่าจะสู้ได้จนถึง wave สุดท้ายนะครับ นี่สตาร์ทที่สิบสามนะแต่โอ้โหเขามามีพิษมาแล้วหนึ่งฮะ มีพิษมาหนึ่งพิษมาสองสี่หกขึ้นมาทีละสองละ เขามีหนามด้วยนะของเราก็ใช้หนามสร้าง heat heat หกสิบสี่ครับตอนนี้เร็วขึ้นเรื่อยๆ เจ็ดสิบแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบ ตอนนี้เลือดเรามีอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบหกครับ แล้วก็มี regen สิบหก สิบเก้าแล้ว เราก็ตีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ damage เราไม่จัดจ้านนะแต่เรา แต่เราตีไวมาก อือหือ โอเคอันนี้หลุดออกมาปุ๊บ reroll reroll แล้วนี้ใส่ตรงไหนได้บ้าง ใส่ตรงไหนได้อะปุ๊บ อืมขึ้นมาวางไว้นี่ฮะแล้วก็วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ปุ๊บใส่เข้าไป แล้วไงต่อ สับปะรด <laughs> ยังงงอยู่เอ๊ะสับปะรดจะเอาเอามาไหมไม่เอาแล้วเนาะ ผมเพราะผมคิดว่าหนามมันพอใช้แล้วนะฮะโอ้โอ้ยเหลือเยอะเลย ตอนนี้ช่องผมมัน เหลือสองช่อง สองช่องแล้วก็ ถ้าผมหยิบ มันจะดีไหม อ่ะ ในเมื่อ stamina เราแบบเหลือเฟือนะอันนี้ซื้อมาครับโอเคแล้วก็ไปกันเลยฮะ เดี๋ยวกล้วยวางไว้ตรงนี้ฮะพอดีช่อง อันนี้เหลือสอง สองช่องตอนนี้เต็มหมดแล้ว ปุ๊บสิบสี่ฮะ ปุ๊บปุ๊บแปดสิบเขามีโล่แปดสิบตอนนี้ regen เราขึ้นมาปุ๊บเจ็ดหน่วย เฮ้ยโดนโดนหักโดนหัก regen โดนขโมยฮะ สี่สิบห้า heat ห้าสิบ heat ใช้ไปแล้วตอนนี้เลือดเราขึ้นมาที่ห้า ห้าหกสิบ on หมดแล้วฮะ เจ็ดสิบหกแปดสิบแปดสิบเก้า เก้าสิบสามฮะไม่รู้มาจากไหนนักหนา heat เนี่ย โอเค เหลืออีกสองรอบฮะ ปึ๊บโอเคใส่นี้ไปนี้ใส่ไปนี้ใส่ไป กล้วยใส่นี่ฮะ <laughs> เน้นกล้วยคราวนี้ stamina เราน่าจะเหลือๆนะ reroll หนึ่งที มีเอ้ยมีอันนี้อีกอันหนึ่ง reroll เอ้ย Phoenix มาแล้วฮะ Phoenix มา ปั๊บ เออฮะเอาวางไว้ฮะแล้วก็ reroll หนึ่งทีโอเคหนึ่ง สอง สาม ซื้อมาใส่ <laughs> หมดแล้วฮะอันนี้ใส่ท่านี้ฮะแล้วก็นี้ โอเคช่องเต็มฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าสมมุติเราตายเราจะตายไหม ตอนนี้ฮิตเราเหลือเก้าเฮ้ยของเขาได้ฮิตฮิตมากกว่าเราอ่ะ เขามีของอะไรเนี่ย หึ เฮ้ย เดี๋ยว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  คือ Berserker ทำไมมีไฟเยอะขนาดนี้ มีไฟเยอะมากครับ อันนี้เหรอ สาม remove ศูนย์จุดเจ็ด stamina ของศัตรูฮะ แล้วก็ อันไหน อันนี้เหรอ Change Del และหนึ่ง ไม่ใช่ อะไรที่ทำให้เขาได้ไฟเยอะขนาดนี้ อันนี้เหรอ เออ ทั่ง นี่ไง Generate Flame คือทั่งเนี่ยเขาจะให้ให้ไฟมานะ ไฟเด้งออกมานะครับ ทุกๆ หนึ่งดาว ส่วนไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมี weapon เนาะ weapon ก็จะบวกสอง damage ให้นะ ก็ อ๋อ โอเค กลายเป็นว่าเขาจะมีค่า heat ขึ้นมานะครับ ทำให้เขาเนี่ยตีไวขึ้นนะ แต่ heat แต่ heat เขาจะไม่เพิ่มนะครับ แต่ heat เราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้เลือด regen regen ไม่ขึ้นนะ regen ไม่ขึ้น สี่ ปุ๊บ เราตายปุ๊บ เลือดเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย เต็มหลอดอะแต่เนี่ย regen ตัวนี้เราเราขึ้นไม่ได้นะ เอ้ย ขึ้นได้แล้วฮะ เป็น ห้าร้อยสิบหก แต่เราจะชนะไหม เขาโจมตีค่อนข้างแรงนะ ไม่ใช่ค่อนข้างแรงแรงมากๆฮะ แต่ค่า heat เราถูกใช้ไปหมดแล้วนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค สู้ไม่ได้เนาะ โอเค สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว เรามีมีด อืม ไอ้น้ำ น้ำนี่มันไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย ปุ๊บ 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 แต่ต้องมีฮะ ต้องมี อันนี้ก็อยากมีนะ อยากมีแต่ค่าฮีทมันจะน้อยลงฮะ เอานี้ออก อันนี้ออกปุ๊บใส่นี้เข้าไป อันนี้ออกใส่นี้เข้าไปฮะ ปุ๊บ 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 อืม อันนี้ออกไม่ได้ฮะ ใส่นี้เข้าไป โอเค จ้ะ ฉันรู้ <laughs> ฉันไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วครับ ฮึม โอ้โห สายกระลอก เขาขโมย buff ฮะ สายนี้สายขโมย buff เนี่ย steal random buff ฮะ ปุ๊บ อืม คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าค่า heat เราจะเพิ่มขึ้นได้ไวเท่ากับที่เขาขโมย buff เราหรือเปล่านะ นี่ แปด เก้า แต่เราก็ลบ buff เขาเหมือนกันนะ เขาจะขโมยอะไร heat สี่สิบห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบ โอเค เลือดเราสูสีฮะ สูสี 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 แต่เรามีแผนสองครับ มีแผนสอง ตอนนี้เลือดเราขึ้นถึงห้าร้อย โอเค ไหนดูสิ เขาขโมย buff อะไรเราไปบ้าง heat เหรอ นี่ขโมยหนาม เขามีหนาม เออ เขามีหนามอยู่แล้วฮะ แต่เลือดเขาก็ขึ้นมาสูงมากนะครับ สี่ร้อยหกสิบ เนี่ย ได้มาจากชีตนะ ชีตเนี่ย ได้ ได้ครั้งละสิบเลยนะครับ ได้ครั้งละสิบ ครั้งละสิบ แล้วขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ แต่มีโดนพิษด้วย แต่เขาก็ค่อนข้างเล่นจับฉายนะ ดูดิเนี่ย Magic Torch ก็มี มีดนี่ก็มี แล้วก็สายอาหารมานะครับ มีสายพิษด้วย อันนี้เขาเป็นสาย ใส่สัตว์ใช่ไหมเนี่ยถ้วยอาหารสัตว์นะฮะ ซึ่งมีอาหารรอบๆแล้วก็มีสัตว์ออกมาเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้ก็ชนะ ได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงแหบหมดละ ทำไมผมถึงเสียงแหบ เพราะคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ ที่ห้าที่หกละ เพราะของมันไม่ออกมาตามที่อยากได้นะครับ มันก็เลยแบบว่าเล่นยากนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ